เราจะกลับมาหาสามสาวอีกครั้งนะครับ
แล้วหนึ่งชาม
มีการโชว์ด้วยครับ
โชว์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 
นี่แผนกพับถุงนะครับ
นี่นี่เยอะเยอะนี่อ่านช่วยดูนี่นี่นี่เงินบริจาคยอดบริจาค
นี่คือยอดบริจาค
นี่คือยอดบริจาคที่จ่ายไปแล้วหมื่นแสนเจ็ดจ่ายไปแล้วแสนเจ็ด
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
หุงข้าวเหนียวเพราะหุงไม่ทัน มันเยอะเกินนึ่งไม่ได้ใช้วิธีหุงเลย
ครับนี่ครับ กลับมาอีกรอบนะครับ
ค่ะ อ่ะพี่ว่าพี่มีกล้องอยู่ข้างในเดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยวกลับมาถ่ายให้ก่อน
ได้เดี๋ยวเดินมานะ
รู้สึกว่าเครื่องจักรอันนี้จะหยุดการทำงานอีกแล้วนะครับ
ข้าวไม่ทันอีกแล้วค่ะ
ขาดวัตถุดิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตามไหมครับเขาจะไปไหนครับ โอ้ โอ้โห อยู่นี่นี่เองครับ เราจะนำข้าวที่เราห่อมาเมื่อกี้นะครับบรรจุบนรถนะครับ ควบคุมการผลิตโดยนะครับ ท่านผอของเรานะครับ นี่ครับมี
นับแล้วนะ
นับแล้ว
นับแล้วหมดแล้วเอาไม่ต้องไม่ต้องยุ่งแล้วเราเราเอาจัดอย่างเดียว เขานับกันละ
เมื่อกี้อาจารย์นั่นเอาถาดไปแล้ว เอาถาดวางตรงนี้เลย
เตรียมพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเป็นแบบนี้ คนเยอะไปคนเยอะไป
เสื้อชูชีพนะครับ นี่คืออีกหนึ่งครัวนะครับที่ไม่มีใครมองเห็นนะครับ
เอาเอาละเอียดไหม
เอาละเอียดเอาละเอียดเดี๋ยวไอ้นี่ไม่อยู่กัน
อาจารย์เจรพรนะครับควบคุมการผลิตเองครับ
กำลังจะทอดมันค่ะ
ทอดมันนะครับ
ทอดมันนะถ้าไม่มันไม่ทอดทอดแล้วต้องมัน
เราจะไป ดูการ packing ข้างในต่อนะครับ นี่ครับพี่หมอครับ
แม่จะตายแล้วบ้านก็ไม่มีอยู่น้ำเข้าบ้านหมดแล้ว
เอ่อขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
เออ อะไรเลยอาเธอไม่ต้องไปแล้วพรุ่งนี้นะหาเรื่อง เดี๋ยวเป็นมากส่งกำลังมาพักทางนี้ดีที่สุดแล้ว
ครับโอ้ครับ
แก้แก้ดิแก้ดูดิ
เครื่องจักรหยุดเพราะว่าข้าวหมด นี่คือการทำงานที่ เราต้องทำให้มันสะอาดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะทำเสร็จแล้วต้องล้างเลยนะคะ
ถูกสุขลักษณะ ใช่ครับ นี่คืออาจารย์นี่คืออาจารย์แผนกอาหารนะครับ
ทำแล้วล้าง ต้อง ถ้าทำแล้ววางไว้เนี่ย
รู้สึกตากล้องมือจะสั่น
ไอ้ของมันจะ นอนนะ มีอีทมีอีท ไข่ต้ม ว่าว่าว่าเดินไปเดินห้าง
นะครับ น้ำพริกหมดแล้วครับ
ให้จามจามเดี๋ยวนั้นเจอแล้วก็จามเดี๋ยวก็จามแล้วก็เดี๋ยว
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
เดินจามนะปรากฏว่านั่งก็ไล่ฟังไอ้หนูว่าจามทั้งคืนเลย แล้วฝันว่าไปเดินห้างแล้วรองเท้าหายนะ
เอาคุยไปคุยไปเร็วๆ
รองเท้าหายนะ
นี่นี่ครับมีเรียกครับมีเรียกครับ
จะได้คนคนน้ำพริกคนน้ำพริก
นี่ครับ
เธออย่าโทษคนสวยนะโทษคนสวย
นี่ครับ มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
นึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวนะครับ
นึ่งในข้าวเหนียว
เอะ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 โอ้โหครับ
เฮ้ยอย่ามาเอาตรงนี้นะเกลียดเดี๋ยวเขาบอกนี่นี่ทำกับพื้น
เอา ครับ กลับมาอีกรอบครับ
มาอีกแล้ว
มาใหม่
โอ้โห พอครับหมดรอบพักก่อนครับ